พูดคุยเพิ่มเติมกับคุณนิกรจำนงนะครับอดีตเลขานุการคณะกรรมการร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับคุณนิกรสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณนุชาครับคุณวิวิดาครับเชิญครับครับดูแล้วเนี่ยการที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งเป็นไปตามกรอบ MOA ที่ทางภูมิใจไทยเขาและทางพักประชาชนเขามีร่วมกันเนี่ย การทาประชามติกับการเลือกตั้งเนี่ยมันจะทับซ้อนกันไหมแล้วก็จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายัางไงฮะผมจะพูดในฐานะไม่ใช่พักการเมืองนะพูดในฐานะนักยุศาสตร์การเมืองที่ด,ดูดูองค์รวมทั้งหมดครับผมดูว่าว่าประเด็นแรกเนี่ยนะครับคําถามที่ว่าเสามร่างก่อนที่จะเข้าวันนี้นะครับครับก็คือผมประเมินว่าผ่านทั้งสามร่างค่ะ คือคือเหตุผลที่ประเมินตามนั้นก็คือว่าร่างของภูมิใจไทยเนี่ยเ็เป็นพรรคแกนนำใช่ไหมของรัฐบาลเป็นไม่ใช่ของภูมิใจไทยเป็นของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะมันต้องใช้ร้อยเสียงก็มี140ร้ยอยสี่สิบปเสีนงนั่นหนึ่งร่างหนึ่งร่างเนี่ยเป็นคล้ายกับของปีสี่ศูนย์เลยก็คือว่ามาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมก็คือว่าสมัครมาแล้วก็ให้รัฐสภาเลือกอันนี้เป็นไปตามคำนิยญ่สารรัฐธรรมนูญนะครับส่วนอีกยี่สิบสามเนี่ยก็ก็ อ่นักวิชาการอะไรก็เหมือนกันนะครับก็กเท่ากับว่าร่างนี้ไม่มีปัญหาคำวินิจฉัยครับก็คงผ่านทั้งทั้งสองสภาแน่ๆน,นะครับ<ะ>อันที่สองก็คือว่าร่างของพัพกเพื่อไทยพองพักเพื่อไทยเนี่ยมีบางส่วนที่มาจากการเลือกตั้งเบลออืองอบางส่วนที่เกือบเกือบจะโดยตรงก็ก็ยังยังมีประเด็นอยู่บางไอ้ข้อนี้จะเป็นข้อสําคัญนะครับก็ อีกร่างหนึ่งตรงนี้มีปัญหามากที่สุดก็คือร่างของพระปัญญาชนที่ร้อยคนเนี่ยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับแม้จะเรียกก็เป็นสภาที่ปรึกษาก็ตามเนี่ยตรงนีจ้จะมีปัญหาแต่ดูทิศทางการเมืองแล้วเนี่ยคือผมเชื่อว่าทั้งจะมีการอวดให้กนันเราฟังเสียงตัวสําคัญยจุดสําคัญก็คือของเสียงของวุฒิสมาชิกที่ถแถลงกันระยะหลังเนี่ยนะครับ แกนนําของวุฒิสมาชิกก็มาถแถลงว่ารับ,ร,บรับทั้งสามร่างไปก่อนแล้วไปพิจารณากันในชั้นกรรมธิการนะครับแล้วก็ภูมิใจไทยเนี่ยแม้ว่าจะมีปัญหากับอของ,งรา่างประชาชนมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าเขาอยู่ในเอ็มโอเอด้วยกันเขาคงโหวตให้ <c oughs> ครับ <c oughs> ไปเห็นอธพลาดอนก็ประกาศแล้วจะโหวตให้ทั้งสามร่างดังนั้นเนี่ยเ <c oughs> ชื่อว่านะครับเชื่อว่าทั้งสามร่างเนี่ยนะครับก็ เพราะนั่นในวันละที่หนึ่งน่าจะผ่านหมดประเด็นแรกผมเชื่อว่าย่างนั้นครับ และกรณีของการรับสามร่างมีโอกาสไหมคะว่าจะมีการนําเรื่องเนี่ยไปร้องเรียนให้สารรัฐธรรมนูญทาการวินิจฉัยเพราะว่าอย่างที่คุณนิกรบอกว่าร่างของพักประชาชนอาจจะมีปัญหามากที่สุดเรื่องของการให้มีคณะที่ปรึกษาถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อว่าเป็นคณะที่ปรึกษานะคะที่มาจากการเลือกตั้งการร้องจะเริ่มร้องในช่วงของการรับร่างสามร่างนี้ไปได้เลยไหมคะหรือว่าจะต้องอรอออกไปก่อนหลังจากนี้อะคะเขาใช้วิธียางนี้ได้นะครับใช้วิธีว่า ถือร่างไหนเป็นร่างหลักนะครับทีนี้ถ้าถือก,ก็ยังเชื่อว่าร่างที่จะเป็นร่างหลักได้ก็คือร่างของรัฐบาลนั่นเองพระพวงร,รัฐบาลก็คือภูมิใจไทยนะครับ,รบเพราะว่าถ้าเรารวมเสียงจากตรงนั้นมาแล้วเนี่ยแล้วบวกกับวุฒิสมาชิกกองสนับสนุนเพราะเป็นร่างที่จะเรียกว่าถ้าเทียบกับคำวินิจฉัยสารนูนจะจะคลีนกว่าเพื่อนครับก,ก็ก็น่าจะเป็นร่างหลักพอร่างหลักตรงนี้รับร่างอื่นมาประกอบเนี่ย ไม่ได้ถือว่าจะมีปัญหาอาจจะร้องได้แต่ไม่น่าจะเป็นผลนะครับว่าว่ารับรับร่างมาคือรับทั้งสามร่างเพราะว่ายังไม่ยังไม่จบยังต้องไปปรับปรุงกันในชั้นกรรมธิการแต่ว่าตอนปลายนี่ยตอนวันละสามเนี่ยคือวันละสามเนี่ยวันละสองนี่ผมีินอย่างนี้ว่าวันละสองนี่ก็วันละหนึ่งผ่านไปตั้งกรรมธิการมาเขาตกลงว่าสี่ิบสองคนใช่ไหมเป็น มาจากวุฒิสมาชิกกิบสองจากสสสามสิบดูตรงนี้ให้ดีดูตรงนี้ให้ดีทีนี้พอพอเข้าชัวร์ล่างสองในพิจารณาเป็นลายมาตราก็หลายมาตราอยู่เหมือนกันแต่ว่าการพิจารณาในในวาระสองลยใช้เสียงข้างมากโดยประมาณก็หมายความว่าถ้าสสรวมกันเนี่ยก็ก็ชนะวุฒิสมาชิกกลุ่มเไม่มีเสียงหนึ่งในสามนะครับ,รบก็บก็คงจะผ่านแต่ว่าผ่านไปตนนัวเนี้ถ้าหากว่ายัง อาจจะไปปรับกันแล้วใช้ร่างหลักเป็นของพรรคภูมมใจไทยของของรัฐบาลนะก็เป็นร่างรัฐบาลแล้วก็ไปปรับกันส่วนที่จะมีปัญหาก็ก็ไปปรับปรุงเสียคือไปเอาส่วนดีของแต่ละร่างมารวมกันแล้วไปปรับปรุงเสียแล้วก็ย้ายไปขวางย้ายไปมีปัญหาให้ถูกร้องได้นะครับก็ก็น่าจะจูนกันได้แต่ถ้าหากว่ายังฝืน สมมุติว่าเป็นร้อยหนึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงผมเชื่อว่าถูกรองแน่แกับส่วนการร้องจะเป็นผลหรือไม่ไม่รู้แต่ว่าพอร้องแล้วเนี่ยมันไปต่อไม่ได้พอไปต่อไม่ได้เวลาก็เคลื่อนหมด<อ>ก็เป็นปัญหาครับครับถ้ากรณีที่มีคนร้องเนี่ยอาจจะไปกระทบไทม์ไลน์แต่ถ้าสมมติฐานว่าไม่มีคนร้องแล้วกระบวนการเนี่ยมันเป็นไปตามที่กําหนดเอาไว้วาระหนึ่งวาระสองวาระสาม ตอนนี้ก็ยังมีข้อกังวลว่าสาวาระเนี่ยมันจะทันไหมครับกับการทําประชามติพร้อมๆกับการจัดการเลือกตั้งนะครับประเด็นเรื่องที่ m o เ A ที่สรุปกันว่าตกลงกันว่าไปยุบสภานะครับแล,แล้วมีการเลือกตั้งไปพร้อมกันเนี่ยจึงซึงจะเป็นการเป็นเป็นประโยชน์มากสําหรับประชาชนไม่ต้อง เนี่ยเรามีสามคำถามใช่ไหมถึงสองสองคำถามตอนนี้ก่อนถ้าหากว่าเลือกตั้งครั้งหนึง่งออกมาแค่สิบครั้งหนึง่งแล้วก็คำถามที่หนึ่งครั้งหนึ่งคำถามที่สองครั้งหนึ่งเนี่ยสามครั้งสามครั้งเนี่ยรัฐก็ครั้งละสามพันล้านนะ,นะครับประชาชนเองก็ต้องออกมาคนละสักค่ารถค่าราก็คนละร้อย่าคนที่ทํางานเป็นทํางานเป็นใช้แรงงานอยู่ก็ไม่ได้ค่าจ้างอะไรต่างๆเนี่ยแปรชึชนจะ เสียแค่ๆมีคอสมีมีค่าใช้จ่ายในการออกมาใช้สิทธิ์เยอะดนั้นเป็นการประหยัดทั้งของรัฐในกรณีพร้อมกันของประชาชนก็เป็นเรื่องที่ดี <Ừ. S 2> แต่ว่าการตกลงว่าอย่างนั้นมันต้องล็อกวันนะครับแค่ตกลงกันว่าสี่เดือนหลังจากแถลงนโยบายแล้วก็ยุบสภา,าคือวันที่สามสิบเอ็ดมกรา <Ừ. S 2> ใช่ไหมเพราะสามเอ็ดมกรามมนมีกฎหมายบังคับอยู่กฎหมายเลือกตั้งว่าต้องต้องเลือกตั้งไม่เร็วกว่า สี่สิบห้าวันและไม่เช้ากับหกสิบวันครับผมคำนวณดูแล้วถ้าถ้ายุบสภาวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมันจะไปลงกับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนาอ่าเขาเป็นวันอาทิตย์นะครับคงคงไม่ล้ําไปไม่เป็นวันเสาร์แน่แล้ววันปกติก็ไม่ก็ไม่ครั้งที่แล้วเนี่ยกรกตไปกําหนดวันเสาร์ก็เออถูกถูกโดนตีเยอะคงจะไม่แหละเป็นเป็นวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเก้าครับทีนี้ ถ้ายุบสภาวันนั้นไปลงวันที่ยีิบเก้าวันนั้นแล้วก็ล็อกล็อกคําถามที่หนึ่งเนี่ยล็อกได้ครับคาถามที่หนึ่งเนี่ยผมผมเสนอไปตอนเนี้ยผมก็กังวลว่าถ้าไปถามคําถามที่สองหนึ่งกับสองพร้อมกันเนี่ยในตอนทำสองห้าหกเสร็จเนี่ยหนึ่งสองห้าหกไม่รู้จะผ่านไม่ผ่านครับจะถูกเอร้องตึงไว้หรือไม่ถูกร้องไม่รู้ทีนี้ไอ้สิ่งที่เราคําถามที่หนึ่งเนี่ยเราไปก่อนเลยดีกว่าก็คือวา่า เปิดสภา,ามาเปิดามาวันที่สิบสองธันวาใช่ไหมครับสิบสองธันวาประมาณนั้นเนี่ยชักประมาณาประมาณเดือนธันวาเนี่ยนะครับต้องใช้วิธีการคือใช้กฎหมายประชามติมันมีที่จะใช้ได้เรื่องนี้มีเก้าวงเล็บหนึ่งเก้าวงเล็บหนึ่งในกรณีที่เป็นรัฐสภาเสนอแก้ไขและคมนูนนัน้นเสนอไปอยังคอรมอให้คอรมอเนี่ยไปตั้งคําถาม ครับเรื่องนี้คอรมอรถามเองไม่ได้แน่ๆแล้วเพราะศาลวินิจฉัยอย่างนั้นแล้วแต่ทีนี้ตอนเนี้เราต้องหลบไปใช้เก้าทับสี่เก้าวงเล็บสี่เก้าวงเล็บสี่เนี่ยบอกว่าในกรณีที่ทางรัฐภามีความเห็นมีเรื่องสําคัญแล้วก็เสนอไปยังครอรมเนี่ยให้ตั้งคําถามป,ประชามติเราใช้ช่องนี้ในช่วงประมาณกลางเดือนหรือสัปดาห์ที่สามของเดือนธันวาสภาพเปิดแล้วนะ อแต่มันต้องแค่สองสภาคุณคุณนุชามันต้องมีการประชุมตามกลไกของของเข้อบังคับสภาก็คือหนึ่งเปิดยื่นยุติไปยังสภาผู้ทแทนราษฎรก่อนอืพอผ่านแล้วก็คือมีเหตุผลพอ่อก็คือว่าไปตั้งคําถามคําถาม,ถาม am, ที่หนึ่งบทสารมู apples, ร์ชี้ไว้ยยอย่างนี้ถามได้เลยนะครับ,รบก็แล้วก็พอเสร็จจากสภาผู้แทนรั้นรต้องไปวุฒิสภาอีกเป็นแค่สองสภาอืแต่วงเล็บสี่เนี่ย พอไปวุฒิสภาเสร็จวุฒิสภาผ่านประธานรัฐสภาก็ทําเรื่องส่งไปยังครมอรคมอรมอก็กําหนดวันเลือกไอกำหนดวันทำติจมติพร้อมวันที่ยี่สิบเก้าไปเลยเป็นดักไว้ก่อนยี่สิบเก้ามีนานะครับ,รบไปรอไว้ก่อนแล้วก็ยุบสภาตามวันเวลานั้นนะครับ,รบก็คือยี่สบสามสิบมกราแล้วก็ไปลงวันเดียวกันก็ได้ได้เลือกตั้งแล้วก็คําถามที่หนึ่งแล้วส่วนคําถามที่สองเนี่ย ก็ไปทำสองห้าหกให้เสร็จแล้วรีบทําให้เข้าเกณฑ์แล้วไปลงวันเดียวกันครับอืมท้ากวบ้านก็สามารถจะทําได้ส่วนจะ M.O. เอ็มโอยูที่จะว่าแล้วก็ไอ้ตรงนั้นถามโดยคลมมอไม่ใช่โดยรัฐสภาอันนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยย่นกรอบระยะเวลาได้แต่ว่าในเรื่องของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับมันต้องมีเอามีความจําเป็นที่จะต้องกระชับเวลาขึ้นมาบางคนบอกว่าอาจจะต้องเปิดสภาสมัยวิสามันกันไหมเพื่อที่จะให้อาการพิจารณาเนี่ยมันทันตามกรอบเวลาจําเป็นต้องเปิดเนีผ่ผมผมเสนอเองแหละครับ,ค,รบคือ คำถามที่สองเนี่ยผมเป็นกังวลว,ว่าว่ามันจะไม่พอขณะนี้กฎหมายเนี่ยยังยังไม่ไม่มีผลนะครับทีบนี้เมื่อกี้ที่ที่เสนอขึ้นมาว่าเราใช้อ่หลักการของหกสิบวันร้อยห้าสิบวันนั่นเฉพาะในกรณีที่เรารู้ว่ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับถึงจะใช้ตรงนั้นได้มันเป็นอีกวงเล็บหนึ่งที่เราเพิ่มเข้ามาตอนแก้ไขเนี่ยแต่กฎหมายเดินเนี่ยเป็นหกสิบไม่ไม่เร็วกว่า ก้าสิบและไม่ช้ากว่าร้อยยี่สิบแต่ว่าเราเพิ่มเข้าไปในในในร่างกฎหมายซึ่งยังไม่บงังคับใช้นะตอนนี้ก็คือในกรณีที่มีการเลือกตั้งอันนี้เพิ่มเข้าไปใหม่เลยเสามารถจะขยายออกไปเพื่อคือขยายลงมาก็เป็นหกสิบวันแล้วก็ไม่เกินร้อยยีสิบวันนะครับเป็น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 ,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นช่วงนี้ร้อยห้าสิบวันทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่าถ้าในกรณีที่สมมติถาทำเสร็จไปตามการประชุมปกติ เปิดประชุมวันที่อตอนนี้พรุ่งนี้เนี่ยมีการตั้งกรรมธิการ,รับเสนอตั้งแล้วก็มีการประชุมไปประมาณห้าสิบสี่วันใช่ไหมครบครบมาก็รายงานต่อสภาสภาเปิดมาวันที่สิบสองยังประชุมไม่ได้เพราะเป็นวันเสาร์ก็จะไปเปิดได้ประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเปิดน่าจะเปิดประชุมได้ประมาณวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดพอเปิดประชุมเสร็จแล้วเนี่ยมีการเห็นชอบกับ วาระสองนะครับอาจจะใช้เวลาสองวันสิบห้าถึงสิบหกนะครับสองวันพอเสร็จแล้วผ่านวาระสองต้องรอไว,วนะ้สิบห้าวันสีเรื่องของเรื่องครับอตืตามตามตามก็ตาม,ตาม,ต,ามตามรัฐธรรมนูญต้องรอไว้สิบห้าวันอพอรอไว้สิบห้าวัน,เ,นเราเสร็จวันที่สิบเจ็ดก็นู่นเนี่ยเลยไปต้นเดือนมกราแล้วใช่ไหมหอพอต้นเดือนมกราเสร็จแล้วผ่านสมมุติว่าผ่าน ชงเรื่องไปยังประธานและจากประธานรัฐสภาไปยังอาจจะเป็นรักวันที่ห้าวันที่ห้ามั้งวันที่ห้ามกราในช่วงต้นเนี่ยจอยังเป็นวันหยุดอยู่ใช่ไหม,มชงชงไปวันที่ห้าหรือวันที่หกวันศุกร์ชงไปยังอลอมอนะครับคลอมอมีมติเป็นพิเศษเนะครับ,รบออกกาเกิดจิตก,กาไปลงวันที่ยี่ิบเก้าที่ล็อกไว้ก่อนแล้วมันได มันมันได้ห้าสิบหกสิบวันเองมันได้ห้าห้าสิบกว่าวันเหมือนที่บอกเมื่อกี้ที่ขึ้นขึ้น,ข,นขึ้นบนนั้นอ่ะมันไม่ครบมันมันไม่ครบเก้าสิบวันออนะครับเพราะว่าเราจะกาหนดว่าเราจะถือว่าสมมุติว่ากฎหมายไม่ผ่านนั้นจบเลยถ้ากฎหมายกฎหมายเนี่ยไม่มีผลบังคับใช้เนี่ยก็จบถ้ามีผลบังคับใช้แล้วก็ก็ยังมีปัญหาว่าไปตรงกับวันเลือกตั้งทีนี้ประเด็นก็คือว่าใน คอรมอขณะนั้นเนี่ยคุณรู้แล้วหรือว่าจะเลือกตั้งวันที่ไหน,นแม้ว่านยายกทัณมตีตั้งใจจะยุบสภาวันที่สามสิบเอ็ดไปเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเก้าครับคุยกับกรกตแล้วแต่มันไม่มีอยู่จริงอืมมันอ้างในกฎหมายไม่ได้เพราะว่าเป็นแค่ความคิดว่าจะเป็นตรงนั้นอาจจะน้ําท่วมใหญ่แล้วไม่เป็นวันที่ยี่บเก้าก็ได้นี่นะครับพูดนะถึงอหลักการตรงนั้นเพราะมันจะไม่ครบเพราะไม่ครบอ่ะถูกรองแน่ผมก็เลยเสนอว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกลางเดือนพศจิการเนี่ยเปิดวิสามันดีกว่ากันเหนียวไวใช่ไหมเปิดวิสามันแล้วก็ที่คุณอนุชาพูดเมื่อกี้ประชุมสัปดาห์ละสามวันกรรมธิการเนี่ยทันนะครับไม่เสร็จแล้วก็พอเปิดมาปั๊บก็เปิดปั้งก็วันละสองวันพอเปิดเปิดสภาวันที่สิบห้าก็ประชุมวันละสามไปเลยนะครับแล้วก็รอต่อไปมันมันก็พอ มันมันลงตัวได้คือหมายความว่าสองกับสามนี่ทำเสร็จในช่วงนะครับทาช่วงวิสามันครับนะครับเปิดตั้งแต่วันที่สิบห้าไปจนถึงประมาณชักวันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนธันวาครับจะลอยต่อกันพอเสร็จปับ๊บเสร็จวันละสองพอวันละสามเนี่ยเสร็จวันละสองแล้วรอไว้สามสิบห้าวันก็ไปลงเปิดมาวันที่สิบห้าก็ปวดเลยวันละสามแล้วก็ไปเลย ถ้าแบบสิบวันอ่าถ้าแบดสิบส2วันครับถ้าแบบนี้ก็น่าจะทันนะครับอล่ะครับช่วงนี้ชวนพูดคุยกับคุณนิกรเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวรอรอลุ้นกันดูกันละกันครับมีโอกาสอยู่มีโอกาสแต่ว่ายากมากอครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณคุณนิกรนะครับ